ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณอยากสร้างเครื่องจักรสักเครื่อง เช่นเครื่อง ซี เอ็น ซี เนี่ย คุณอยากลงมือทำทุกอย่างเอง ตั้งแต่โครงสร้างระบบไฟเดินสายไฟจนถึงการประกอบเสร็จ นี่คือสิ่งที่คนส่วนมากคิด และลงมือทำกัน แต่สำหรับผม ผมเลือกที่จะมองภาพใหญ่ก่อน เมื่อคุณมองภาพใหญ่ได้แล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมอยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นทุกอย่างใหม่หมด แค่คุณต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เมื่อคุณทำเครื่อง ซี เอ็น ซี เสร็จ ลองถามตัวเองสิครับ สิ่ง สิ่งที่มันแตกต่างจากเครื่องอื่นคืออะไร คำตอบที่ได้ก็คือ แทบไม่มีอะไรต่างเลย มันอาจจะต่างที่รูปร่างหน้าตาความเป็นระเบียบ หรือดีไซน์ที่คุณทำขึ้น แต่ฟังก์ชันการใช้งาน มันก็ยังเหมือนเดิมหมด คำถามสำคัญก็คือ มันช่วยแก้ปัญหาให้ผู้ใช้จริงได้ไหม หรือคุณทำมันเพราะ เพราะอยากเท่ อยากสนุก หรือเพราะมันดูดีแค่นั้น สำหรับผม ผมไม่ได้โฟกัสที่รูปลักษณ์ความสวยงามหรือความเรียบร้อย แต่ผมโฟกัสที่กระบวนการทำงาน และระบบที่ใช้ง่ายขึ้น แทนที่จะเสียเวลาทำทุกอย่างเองตั้งแต่ต้น ผมเลือกที่นำโครงสร้างสำเร็จรูปเข้ามา เพราะผมว่าโครงสร้างเหล่านั้นน่ะ มันผ่านมาตรฐานมาแล้ว ผมไม่ต้องเสียเวลาสร้างใหม่ทั้งหมด สิ่งที่ผมทำก็คือ เลือกโครงสร้างที่เหมาะสม ใช้ความสามารถของผมในการปรับแต่งเพิ่มระบบ หรือปรับปรุงให้ตอบโจทย์การใช้งานจริง สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนคิดก็คือ เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเองทั้งหมด คุณแค่ต้องรู้ว่าคุณถนัดอะไร และคุณสามารถเพิ่มคุณค่าในส่วนไหน เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ผู้ใช้ต้องการจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แค่เครื่องจักรที่ดูดี แต่คือเครื่องจักรที่แก้ปัญหาให้เขาได้จริงๆ นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากบอกครับ ผมไม่ได้มองว่าเราต้องทำทุกอย่างเอง แต่ผมอยากให้คุณมองภาพใหญ่ เมื่อคุณเห็นภาพใหญ่มากพอ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าคุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น คุณแค่ต้องเลือกและโฟกัสในสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่คุณทำทุกอย่างเอง แต่มันอยู่ที่คุณเลือกทำสิ่งที่มีประโยชน์ และมีคุณค่าที่สุดครับ ขอบคุณครับ